วันนี้ก็ ส่งอารมณ์กรรมฐาน เชิญได้เลย
ขอเชิญคุณนพดลค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อครับ กระผมนพดล ลิ่วศรีสกุลขอรายงานการปฏิบัติดังนี้ครับ ในการปฏิบัติครั้งนี้ผมใช้การเจริญการปล่อยวางอย่างต่อเนื่องในสติปัฏฐานแบบทั่วไป มีการรู้สภาวะต่างๆที่มาปรากฏอย่างเบาๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดดับได้ชัดเจนขึ้นในครั้งนี้ผมเห็นความเป็นเหตุปัจจัยต่อกันของรูปนามได้ดีขึ้นครับจึงมีหลายๆครั้งที่ผมกำหนดรู้ที่เหตุปัจจัยแล้วสภาวะต่างๆที่เป็นผลก็ดับไปพร้อมๆกันอย่างรวดเร็วอย่างเช่น ความรู้สึกหงุดหงิดขึ้นในใจก็รู้ว่าเกิดจากความนึกคิด ก็ระลึกตรงไปที่ความคิดและตรงไปที่รู้คิดความคิดและหงุดหงิดต่างๆก็ดับไปพร้อมๆกันครับแต่ก็มีความเผลออยู่บ้างก็รู้ในความเผลอนั้น เกิดการรู้สึกตัวขึ้น พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เกิดรู้สึกจิตผ่องใสขึ้นเห็นได้ชัดเห็นผู้รู้บ่อยๆเนืองๆก็จะทำให้เกิดการตื่นรู้ได้เรื่อยๆครับ พอสติตั้งมั่นดีเนี่ยก็จะเกิดความเบาสบายขึ้นแล้วก็เกิดความสงบได้เร็วขึ้นแต่ความสงบก็เปลี่ยนแปลงไปบางครั้งก็เจริญเมตตาเข้าประกอบก็กลายเป็นความแช่มชื่นสงบขึ้นมาอีกครั้งครับ ผมก็พยายามรักษาความเป็นกลางไว้ครับในบางครั้งการเห็นเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา เห็นผู้รู้ก็สักแต่ว่าเป็นผู้รู้ เห็นความดับไปเรื่อยๆรักษาใจผู้รู้ไว้ใจก็กลับสบายขณะที่กายมีความปวดอยู่เห็นเป็นคนละอย่างชัดเจนขึ้นครับบางครั้งก็เปลี่ยนจากความเฉยๆเป็นความสุขใจแต่บางครั้งรักษาใจผู้รู้ไว้ไม่ดีก็กลายเป็นความทุกข์ใจได้ทันทีเช่นกันครับ ในการปฏิบัติครั้งนี้ผมรู้สึกว่าละความเป็นตัวตนได้ดีขึ้นมากครับเพราะไม่สามารถจะบังคับบัญชาสภาวะใดๆได้เลยทำได้แค่รู้อย่างมีสติแล้วก็ปล่อยวาง แม้แต่สมาธิเองก็มีการเปลี่ยนแปลงจากคณิกะสมาธิดิ่งลงลึกลงไปบ้างและก็จางคลายเป็นคณิกะสมาธิก็ไม่ลืมเรื่องการปล่อยวางครับ จากการเข้าคอร์สปฏิบัติออนไลน์อย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา1 ปี โดยความเมตตากรุณาของหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ผมก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวได้มากมายครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากครับ ก็ผมขอความเมตตาจากหลวงพ่อชี้แนะว่าการปฏิบัติของผมยังอยู่ในเส้นทางยังอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่ มีสิ่งใดที่ควรจะแก้ไขหรือเพิ่มเติมเพื่อการพัฒนาต่อๆไปครับ
ก็ถือว่าปฏิบัติอยู่ในเส้นทางของ วิปัสสนาอยู่แล้ว ทำได้ ดี ระลึกได้ ในสภาวะต่างๆ ทั้งส่วนที่เป็นรูปทั้งส่วนที่เป็นนาม ส่วนที่เป็นอารมณ์ส่วนที่เป็นผู้รู้อารมณ์ ทั้งการเห็นเหตุปัจจัย ความเป็นเหตุเป็นผล เกี่ยวข้องกัน เห็นไตรลักษณ์เห็นความหมดไปเห็นความเกิดดับ เห็นความ จางคลายก็ตาม แล้วก็มีแนวเรื่องการ รักษาใจเป็นกลางไว้เสมอๆเราก็จะเห็นว่าช่วงใดที่ใจไม่เป็นกลาง มันก็ นั่นแหละ ความเข้าไปเพ่งเข้าไปยึด เรารู้ตัวคลี่คลาย รู้จักการเอาการแผ่เมตตามาประกอบด้วย ทำให้ สภาพจิตใจแช่มชื่น แจ่มใส ก็กำหนดรู้ต่อไปในความแช่มชื่นแจ่มใส เรื่องการ ปฏิบัติก็ไม่น่าห่วงอะไรต้อง ถึงว่าทำเข้าใจแล้ว ก็เหลือแต่การทำตอนการฝึกฝนอบรม นะการทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ทำให้มากไปเรื่อยๆ ก็ แยบคายขึ้นไปเอง บางคราวก็มีสมาธิมากขึ้น จิตใจดิ่งลงไป บางคราวก็ขณิกะสมาธิ ก็ทำใจไม่ว่าอะไรนะแล้วแต่เขา นะ ก็คิดว่า ทำไปตามนี้แหละ
ในข้อที่2จะขอความเมตตาหลวงพ่ออธิบายถึงลักษณะอาการของการเปลื้องจิตครับ ในการปล่อยวางสภาพจิตที่รู้ทำให้เกิดการตื่นรู้พร้อมที่จะรู้ตลอด อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นสภาพอาการของเปลื้องจิตหรือเปล่าครับ ในการปฏิบัติแนวทางสติปัฏฐานแบบทั่วไปครับ
พร้อมที่จะรู้ การพร้อมที่จะรู้ก็เป็นเรื่องของสติ สติสัมปชัญญะ ที่มีความ รู้พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะรู้ ถ้ามีการรู้พร้อม คือรู้ได้ทั่วกายใจ พร้อมที่จะรู้ก็ หมายถึงสภาวะอันใดเกิดขึ้นก็จะรู้เท่าทันไปด้วย ส่วนการเรื่องจิตก็จะเป็นเรื่องของการ ปล่อย การปล่อย การละ การสละ นั่นก็จะต้องประกอบกับการ รู้ รู้พร้อม รู้สึกตัวทั่วพร้อม ประกอบด้วยความปล่อยวางละวาง เนี่ย
คือผมไม่แน่ใจว่า เกิดผ่านอาการนั้นมาหรือยังครับ
คือมันก็ต้องเกิดอยู่ได้เรื่อยๆเดี๋ยวไม่ใช่เกิด ยังไม่จบอ่ะ เนี่ย
ครับ
เราต้องฝึกให้เป็นอยู่ การฝึกการละวางการเปลื้องจิต
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ก็ผมขออนุญาตกราบเรียนถามหลวงพ่ออีกหนึ่งข้อครับในความเป็นสัปปายะของสถานที่ คือผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในบริเวณบ้านเดียวกัน มีความสงบใกล้เคียงกัน แต่รู้สึกว่าตำแหน่งและทิศทางการปฏิบัติเช่นการเดินจงกรมหรือการนั่งเนี่ยมีผลต่อการปฏิบัติก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมคิดนึกไปเองหรือว่า เป็นอย่างนั้นได้จริงๆครับขอความเมตตาหลวงพ่อชี้แนะด้วยครับ
ก็มีผล มีส่วนเนี่ย สถานที่สิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่จะเป็นสปายะ ถ้าเราสังเกตเราก็จะ พบได้บางที่ที่เรานั่งรู้สึกมัน ทำได้ดี มันเหมาะเจาะมันรู้สึกมันทำไปแล้วทำได้ดีทำได้ง่าย บางที่มันก็ทำได้ลำบากหน่อย เนี่ย ก็คือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศอุตุ แม้แต่ ถ้าเราอยู่ในอาคารบางที มันก็สัปปายะไม่เหมือนกัน อย่างบางคนพอไปอยู่ในที่เล็กๆที่เล็กๆมีที่มุงที่บัง เหมือนอยู่ ถ้ำเล็กๆคนเดียว บางทีมันก็ทำได้ดีอะไรเงี้ยมันเกิดความวิเวก เกิดความสงบวิเวกรู้สึกทำได้ดี แต่บางคนก็อาจจะ ต้องอยู่บรรยากาศที่โปร่งโล่งมอง ออกไปได้กว้างๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ แต่ละบุคคล
ผมขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ
ขอเชิญคุณภัทรานิชค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ศิษย์พัฒานิตหมายเลขที่48เจ้าค่ะ วันนี้ศิษย์ขอรายงานผลการปฏิบัติการเจริญสติวิปัสสนากรรมฐานที่ผ่านมาเจ้าค่ะ โดยศิษย์ใช้ตัวระลึกรู้เป็นตัวกำหนดอิริยาบถย่อยทุกวันในการใช้ชีวิตประจำวัน และศิษย์รับรู้ได้จากการที่มีเวลาที่มีเรื่อง มากระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้าย ตัวสติจะเป็นตัวกำหนดให้รับรู้พิจารณาก่อนทุกครั้ง โดยให้ สติจะอยู่กับปัจจุบัน หากเป็นปัญหาที่ให้แก้ไขก็จะแก้ไขแบบมีสติ คิดก่อนทำ คิดก่อนพูด ทุกอย่างจะช้าลงเจ้าค่ะ โดยตัวเองจะรับรู้ได้ เมื่อปัญหาต่างๆที่ได้รับการแก้ไข จิตก็จะให้ปล่อยวาง โดยเราไม่รู้สึกทุกข์ร้อน ฟุ้งซ่าน หรือวิตกจริต อีกเลยกับปัญหานั้นๆ และตอนนี้ศิษย์ได้มีการระลึกรู้เกี่ยวกับกายสังขารของตัวเอง เนื่องจากป่วยเป็นภูมิแพ้เจ้าค่ะ จิตให้เราพิจารณากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แบบให้ดู รับรู้ และปล่อยวาง สิ่งที่ได้รับคือความสงบเกิดขึ้นภายในจิต และผลที่ได้รับคือเมื่อเราสงบไม่ทุกข์ร้อน ยอมรับกับอาการป่วย ร่างกายสังขารก็กลับมาดีขึ้น ทำให้อาการภูมิแพ้ทุเลาลงเจ้าค่ะ และนี่คือสิ่งที่ศิษย์ได้รับจากผลการปฏิบัติเจ้าค่ะ ที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น ในการ ปฏิบัติทุกๆครั้งเจ้าค่ะ วันนี้ศิษย์ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ก็ ทำมาได้ ทำแล้วมีความสุขสงบร่มเย็นใจภายในก็เป็นเรื่องดี ที่รู้จัก การ วางใจ รู้จักรู้เหตุรู้ผลรู้จักยอมรับ ถ้าเราเข้าใจ เหตุผล อะไรต่างๆก็ยอมรับกับเหตุผลนั้น ว่ามันมีเหตุ ปัจจัยที่ทั้งทำให้เกิดมันก็ต้องเกิด เนี่ย ก็ยอมรับใจที่ยอมรับยอมลงตรงได้ก็เบา ชีวิตที่อยู่ในธรรมะก็ต้องมีความสุขสงบร่มเย็นจิตใจ เราดำเนินชีวิตด้วยการดูแลรักษาจิตใจของเรา ให้มีความสุขสงบร่มเย็นอยู่เนืองๆ การปฏิบัติมันก็ต้อง มีผลที่ดี เมื่อใจดีใจสงบใจเย็นใจสบาย สุขภาพทางร่างกายมันก็พลอยดีไปด้วย มีผลต่อกัน นั้นก็ทำไปเรื่อยๆ
ขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูง
ขอเชิญคุณทัศมนค่ะ
กราบนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ ศิษย์ชื่อทัศมนยอดแสงเดือนได้เข้ากรรมฐานออนไลน์มาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะคะ เช้านี้ฟังธรรมได้ดีที่สุดของการนั่งสมาธิที่ผ่านมาทั้งหมดธรรมะของท่านเหมือนจะเป็นคำตอบของสองคำถาม นั่นก็คือ คำตอบของการที่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็รู้เวทนาไปได้ด้วยไหมคะ คำตอบคือการรู้แต่ละครั้ง เร็วมากจนเหมือนเกิดพร้อมกัน นะฮะ แล้วก็รู้วางเฉยมารู้ลมเข้าออกต่อไปได้ ศิษย์นั่งดูลมไปสักพัก ก็เกิดความสว่างวาบแล้วก็ได้คำตอบอีกคำถามที่ว่าจะมีวิธีแก้โทสะ ในตนได้อย่างไร ก็ได้เกิดความรู้แจ้งขึ้นมาว่าต้องดับด้วยเหตุแห่งทุกข์นั้นเนื่องจากมีโทสะเร็วเป็นนิสัยก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปจะแก้โดยเร็วไม่ได้ นับแต่เข้าวิปัสสนาก็ทำให้ รู้ นิสัย เรื่องนี้และความรุนแรงของโทสะก็ได้ลดลงไปมากแล้วเพียงแต่ยังปรากฏอยู่บ้างไม่ทราบว่าศิษย์เข้าใจถูกต้องไหมเจ้าคะว่าได้รับคำตอบแล้วนะเจ้าค่ะ
ก็ปฏิบัติแล้วก็มีผล ลดละ กิเลสลงก็เป็นเรื่องดี ปฏิบัติมันก็มีผล ความโกรธความโลภหลงลดละลงไปก็เป็นเรื่องดี จากการที่รู้จัก พิจารณาดูความจริงเห็นเหตุเห็นผล แล้วก็ยอมรับได้ ความโกรธก็ต้องมีเหตุใช่ไหมเพราะความ คิด ไปในแง่ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมเขาทำกับเรา อะไรอย่างเงี้ยถ้ายังคิดถึงแบบนี้อยู่มันก็จะโกรธอย่างนั้น แต่ถ้ามันไม่คิดไปแบบนั้น มันคิดถึงดูว่าอ๋อเพราะมัน เขามี การสะสมอย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนั้น เหมือนเราอ่ะพอเรามีเหตุปัจจัยอย่างนี้ก็ต้องเกิด โกรธอย่างนี้ ก็เกิดการรู้จักยอมรับได้ แล้วก็ยอมรับได้ว่าการขัดเกลาก็ต้องค่อยเป็นไป การยอมรับอย่างนี้มันก็จะ ไม่ทะยานอยากก็จะต้องเอาให้ได้ มิฉะนั้นมันก็จะไม่ได้อย่างใจก็จะโกรธ ตัวเองอีก เนี่ย ก็ให้รู้ละรู้วาง ยอมรับไปอย่างนี้เรื่อยๆ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะสาธุ
ขอเชิญคุณมนัสนันค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อพระอาจารย์เจ้าค่ะ ศิษย์ชื่อมนัสนันชอบประดิษฐ์หมายเลข49จากเชียงใหม่นะคะ ศิษย์เข้าร่วมกรรมฐานออนไลน์ครั้งนี้เป็นครั้งที่5ค่ะ ศิษย์ขอ รายงานการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ ศิษย์ใช้ การปฏิบัติอานาปานสติร่วมกับวิปัสสนาค่ะเพราะว่าเดิมทีศิษย์ ศึกษาเรื่องวิปัสสนามาก่อนยังไม่เคยใช้อานาปานสติมาก่อนเลยก็เพิ่งจะมาได้ความรู้จากคอร์สของพระอาจารย์ค่ะ ก็ ดู ดูลมหายใจตั้งแต่ปลายจมูกตามลมหายใจเข้าไป จากปลายจมูกเข้าไปในลำคอจนกระทั่งถึงหน้าอกก็รู้สึกถึงความกระเพื่อมการสั่นสะเทือนของหน้าอกนะคะ จากหน้าอกก็เคลื่อนตามไปจนถึงท้องพอถึงท้อง ศิษย์ก็เปลี่ยนจากอานาปานสติมาเป็นการกำหนดดูลมหายใจของ วิปัสสนาค่ะคือการดูอาการเคลื่อนไหวของลมในท้องอะค่ะ ดูอาการพองยุบของ ท้องค่ะ แล้วก็ กำหนดดูตามสภาวะที่เกิดขึ้นดู อาการของธาตุลมที่พุ่งพล่านอยู่ในท้องเรา ก็บางครั้งก็มี เสียดบางครั้งก็มี วิ่งจากซ้ายไปขวาจากข้างบนลงข้างล่าง ก็ตามดูจนกระทั่ง ลมมันดับไปนะคะ บางครั้งก็มีเวทนาบ้าง แต่ว่าเวทนานี้จะน้อยมากเลยค่ะ ก็กำหนดดูรู้ ตามสภาวะที่เกิดขึ้นได้ทัน ก็มีอารมณ์แทรกบ้างเป็นบางครั้ง แต่ว่า ถ้าเป็นการนึกคิดโยมก็แค่เข้าไปดูเฉยๆแต่ถ้าเป็นการฟุ้ง โยมก็จะเข้าไปดูว่ามันฟุ้งเรื่องอะไรแล้วก็ ดูว่าฟุ้งอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเราหรือว่าใช่เรื่องของเราแต่ถ้าไม่ใช่ลูกก็วางค่ะ ก็ ไม่ทราบว่า ลูกทำได้ถูกต้องหรือเปล่า ส่วนการเดินจงกรมลูกก็กำหนดดู ใช้สติกำหนดที่เท้าค่ะแต่ว่าไม่ได้ดูสันฐานของเท้าดู อาการเคลื่อนไหวของเท้าตั้งแต่การยกการย่างการเหยียบ ก็ จับสภาวะได้ตลอด การที่วางเท้าการที่เท้าสัมผัสกับพื้นก็สัมผัสถึงความแข็งความอ่อน ของพื้นผิวที่เราเหยียบนะคะ ก็ดูตามธาตุไปเรื่อยๆนะคะบางครั้งก็เจอธาตุดินธาตุน้ำบ้าง ก็บางครั้งก็มีอาการเหนียวอาการแฉะก็คือเป็นอาการของธาตุน้ำนะคะ ก็ดูตามสภาวะที่เกิดขึ้น ส่วนอิริยาบถย่อยลูกก็ใช้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วก็กำหนดได้ตั้งแต่ตื่นยันหลับเพราะว่าฝึกจาก การปฏิบัติที่เคยฝึกมาก็ใช้ประจำวันอยู่แล้วแต่ก็ ช่วงที่ว่า มาปฏิบัติในคอร์สออนไลน์นี่ลูกต้อง ทำงานบ้านเองอะไรก็จะข้ามขั้นตอนไปบ้างคือไม่ได้กำหนดละเอียดตอนอยู่วัดนะ ก็ไม่ทราบว่า ลูกปฏิบัติ ถูกต้องหรือเปล่าขอคำชี้แนะจากหลวงพ่อพระอาจารย์ด้วยค่ะ
ก็อยู่ในการปฏิบัติอยู่ในทางปฏิบัติอยู่ มีการระลึกรู้ได้ จดสภาวะ รู้สภาวะทางกาย แล้วก็มีการกำหนดรู้เรื่องธาตุด้วย ธาตุลม ธาตุน้ำ ใช่ไหม พิจารณาธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ มี การได้พิจารณาเหตุผลการรู้จัก ยอมรับการวาง ทางใจ ระลึกได้ มากน้อยขนาดไหน
ก็ ถ้าทางใจลูกก็ตามดูตามรู้กำหนดได้ตลอดค่ะ เมื่อเกิดสภาวะธรรม อย่างเช่น ถ้าเราคิดนี้เราก็ตามความคิดไปแต่ถ้า เป็นเรื่องคิดสั้นๆลูกก็ คิด ปล่อยวางคือทำใจเบาๆอะค่ะอย่างที่พระอาจารย์สอน ก็วางใจเบาๆคือ การปฏิบัติของลูกนี่เมื่อก่อนลูกใช้บัญญัติด้วยแต่ว่า ตั้งแต่มาเข้าคอร์สสองสามคอร์สหลังเนี่ยลูกไม่ได้ใช้เลยมันเป็นไปโดย อัตโนมัติค่ะคือเป็นปรมัตถ์ไปเองคือเวลาจะเดินจะนั่งสมาธิมันก็เกิดขึ้นเอง ก็ไม่ทราบว่าบัญญัติมันหายไปไหน
ก็ หายไปก็ดีแล้ว การได้ฝึก มา ในรูปแบบมาก่อน ก็เป็นผลดี ทำให้การกำหนดอิริยาบถย่อย มันก็จะทำได้ดี ถ้าเราเคยทำความ ละเอียดมาก่อนทำช้าๆมาก่อนมีคำบริกรรมทุกขั้นตอนมา พอ รู้จักปรับ มาเป็นการรู้สภาวะตรงๆ เราก็ยังทำได้โดยที่ไม่ต้องมีคำพูดคำบริกรรม มันก็จะเบาขึ้น แล้วก็รู้สภาวะได้ละเอียดได้ ทั่วถึงว่องไวเท่าทันมากขึ้น ก็เป็นการพัฒนาขึ้น
คือเข้าสมาธิก็ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ เห็นการเกิดการดับนี่บ่อยขึ้นนะ กำหนดบางครั้งก็กำหนดได้ทันบางครั้งก็ตามไม่ทันกัน แต่ก็ทำใจเบาๆ
ก็ ดังนั้นการระลึกไปได้ตรงสภาวะวางใจเป็นกลางฝึกฝนอบรมสติ สัมปชัญญะดีมีกำลังก็ได้สัมผัสมีญาณ เกิดขึ้นเห็นความเกิดดับของ สภาวะนี้ มันก็เป็นการเข้าถึงวิปัสสนามากขึ้น
ลูกไม่มีคำถามนะคะขอคำชี้แนะจากพ่อพระอาจารย์ว่าลูกต้องทำยังไงต่อไปคะ
ก็ให้มีการระลึกสัมผัสสัมพันธ์กับจิตใจใจผู้รู้ผู้ดูด้วย ใจคิดก็รู้ใจปรุงแต่งรู้ใจรู้สึกอย่างไรรู้ รวมทั้งใจที่เป็นผู้รู้ รู้อยู่ก็รู้สึกได้ว่ารู้อยู่ ก็ไปหมดทั้งรูปทั้งนามขันธ์ห้า
ลูกกลับขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
อ้าวก็โมทนาสาธุวันนี้แค่นี้